สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที ดี มีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เราสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กรณีที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นจำนวน สิบสาม วันนะคะ จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้เราสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้รับทราบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ทราบเกี่ยวกับข้อมูลที่ควรรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เพื่อจะได้รู้ว่าเวลาที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล เราจะยังใช้สิทธิ์ได้ไหม และจะได้เท่าไหร่ดูจากอะไรนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า อายุและเงื่อนไขการสมัครนะคะ ไม่มีกำหนดอายุนะคะ เพียงแค่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาแล้วอย่างน้อย สิบสอง เดือนและสมัครนะคะ หลังจากสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ภายใน หก เดือน ก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะต้องจ่ายเงินสมทบเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน ปีหนึ่งก็ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะสำหรับฐานที่ใช้ในการคำนวณสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้หรือเงินบำนาญชราภาพจะใช้ฐานอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ จะมีอยู่ หก สิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบ การจะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หนึ่ง ต้องเสียชีวิต สอง กลับมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ สาม ลาออก สี่ ขาดส่งเงินสมทบติดต่อกัน สาม เดือน หรือในระยะเวลา สิบสอง เดือนส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือน ก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ สิทธิ์ต่างๆจะยังคุ้มครองไปอีก หก เดือนหลังจากสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนยกเว้นกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ และก็อายุสูงสุดในการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ไม่มีกำหนดอายุนะคะ สามารถส่งได้เรื่อยๆจนกว่าจะเสียชีวิตนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด หก สิทธิประโยชน์ด้วยกันนะคะ ก็จะมีกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย กรณีคลอดบุตร กรณีสงเคราะห์บุตร และก็กรณีชราภาพ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย เบิกเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ ในเงื่อนไขผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย สาม เดือนภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนถึงจะใช้สิทธิประโยชน์ได้นะคะ หากผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบอยู่ในเงื่อนไข และยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สาม สิบเก้า อยู่ไม่ได้ขาดส่งติดต่อกัน สาม เดือน หรือภายใน สิบสอง เดือนส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือน ก็ยังถือว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ระบุหรือเลือกไว้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจนกว่าจะสิ้นสุดการรักษานะคะ ยกเว้นกลุ่มโรคบริการ แปด ประเภท อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับการแปลงเพศหรือโรคอื่นๆนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้ระบุว่า แปด โรคนั้นมีอะไรบ้างนะคะ กรณีที่ประสบอันตรายฉุกเฉิน ก็สามารถเข้าโรงพยาบาลอื่นได้ตามหลักเกณฑ์และอัตราที่กำหนดในกรณีที่ยังไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ต้องโทรติดต่อไปที่โรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์ให้โรงพยาบาลที่มีสิทธิ์มารับจะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายหากอยู่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ต่อมาในส่วนของการรักษาโรคจิตนะคะ เราก็สามารถเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ก็จะส่งไปโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องโดยที่เราไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนนะคะ ปีหนึ่งก็ไม่เกิน เก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนในกรณีที่เกินนะคะ เราก็ต้องชำระค่าใช้จ่ายเอง ซึ่งปัจจุบันก็มีสถานพยาบาลศูนย์ทันตกรรมหลายๆที่นะคะ ที่ไม่ต้องสำรองจ่ายเงิน เก้าร้อย บาทนะคะ กรณีใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้ฐานอะคริลิกก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทภายใน ห้า ปีนะคะ อันนี้คือสิทธิ์เกี่ยวกับทันตกรรมนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเงินทดแทนการขาดรายได้ จะได้อัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างนะคะ ครึ่งหนึ่งไม่เกิน เก้าสิบ วัน ปีหนึ่งก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ ยกเว้นโรคเรื้อรังนะคะ ก็เบิกได้ทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน โรคเรื้อรังเช่นโรคอะไรนะคะ ก็โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน หรือโรคอื่นๆนะคะ ซึ่งจะต้องรับการรักษาตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ อันนี้ก็สามารถเบิกทดเงินทดแทนการขาดรายได้ ซึ่งก็ไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วันก็คือ หนึ่ง ปีเต็มอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะได้วันละเท่าไหร่เราก็นำ สี่พันแปดร้อย บาทคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หารด้วย สามสิบ ก็จะตกวันละ แปดสิบ บาทต่อวันนะคะ คือเงินทดแทนการขาดรายได้ที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับในกรณีที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ดังนั้นจากประเด็นคำถามนะคะว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน สิบสาม วันได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เท่าไหร่นะคะ สรุปให้ดังนี้นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หากนอนพักรักษาตัวจำนวน สิบสาม วันนะคะ ก็นำ สิบสาม คูณ แปดสิบ บาทนะคะ ก็จะได้จำนวนเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นจำนวน หนึ่ง พันสี่สิบ บาทนะคะสำหรับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ เพราะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะใช้ฐานค่าจ้างที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ